กราบสวัสดีครับทุกท่านครับ ppfoodstory นะครับ ที่นี่คือคลองถมตลาดไทนะครับ มาเจอร้านที่บอกทุกคนนะครับว่า ร้านนี้ร้านที่ไม่เคยเห็นไม่เคยเจอจริง ๆ นะครับ บอกให้เลยว่าร้านเนี้ยเขาเป็นเรียกว่าต้นแบบต้นฉบับเลยนะครับของเฟรนช์ฟรายนะครับเฟรนช์ฟรายใครๆก็รู้จักแต่เฟรนช์ฟรายแบบนี้รับรองได้เลยว่า ไม่มีใครรู้จักแน่นอนถ้าไม่มาร้านนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวจะพาทุกคนเข้าไปดูนะครับ ร้านนี้มีช่องทางอาชีพด้วยครับแม่ค้ามีไอ้ก้อนๆแบบเนี้ยเฟรนช์ฟรายเนี่ยนะถ้าใครสนใจนะมีช่องทางที่จะติดต่อเป็นช่องทางอาชีพ ไปประกอบอาชีพสามารถที่จะรับไปขายได้นะครับอ่ะเดี๋ยวค่อยๆเข้าไปดูนะครับ ในคลิปแล้วก็จะค่อยๆสอบถามแม่ค้าดูนะว่า เป็นอย่างไรบ้างวิธีการมีอย่างไรบ้าง แล้วก็ทำมาจากอะไรทุกท่านครับวันนี้มาเจอร้านที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับ ร้านเฟรนช์ฟรายนะครับ มันฝรั่งทอดใช่ไหมครับ นี่เลยเฟรนช์ฟรายอะไรแบบนี้แม่ค้าเขาไปบดก่อนใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ บดใส่ถั่วเหลืองค่ะ
บดใส่อ๋อเฟรนช์ฟรายแล้วก็ผสมถั่วเหลืองด้วยใช่ไหมโอ้มันต้องน่ากินแน่ๆเลย
นี่ค่ะทอดอยู่
นั่นทอดอยู่ตรงนั้นแม่ค้าบอกนะครับ เดี๋ยวเราดูตรงนี้นะทุกคน อือหือแม่ค้าอันนี้มีขายส่งบ้างไหมเผื่อใครได้ดูคลิปอ่ะ
อ๋อ
เนี่ยไอตัวเนี้ยที่แม่ค้ากำลังทำเนี่ย
ค่ะ มีค่ะ
มีใช่ไหม
จ้ะ
อ่า เดี๋ยวเราสอบถามดูนะเผื่อใครสนใจ แล้วก็ดูคลิปแล้วก็อยากจะทำขายก็ติดต่อทางแม่ค้ามา อันนี้เราดูก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวจังหวะดีๆเดี๋ยวเราสอบถามข้อมูลจากแม่ค้าต่อ
สั่งได้เลยค่ะ
นะครับ อือหือเตรียมกันมาเป็นกระบะกระบะแบบนั้นใช่ไหมครับ
สั่งได้ค่ะ
อ๋อนี่โอ้ลูกค้ามาแล้วเฟรนช์ฟรายหนึ่งชุดเฟรนช์ฟรายไม่ใช่เขย่าใช่ไหมอ๋อเขย่าด้วย
เขย่าค่ะ
อันนี้มันจะแตกต่างจากมันฝรั่งชุบแป้งทอดนะครับ
ใช่
อันนี้เป็นเฟรนช์ฟรายนะครับ
พี่ใส่ผงอะไรคะ เอาอะไรเดียว
ชีสก็ได้พี่
อ๋อนี่แม็ก
สามสิบสี่สิบห้าสิบ
สี่สิบ
สี่สิบเพิ่มอีกนะ กี่ชิ้นครับสี่สิบ
เดี๋ยวจะให้พี่เขาหยิบตามความรู้สึกค่ะ
อ๋อหยิบตามความรู้สึกเลย
ให้พี่ชิม
เนี่ย ร้านนี้เพิ่งเจอนะขายตามความรู้สึก
นี่ค่ะพี่ นี่ค่ะ พี่ชิมได้เลย
อ๋อ นี่ให้ชิม นี่นะครับทุกคน
แม่ค้าขายมานานหยิบตามความรู้สึก ทอดตรงนี้สามสิบนาที
ทอดตรงนี้สามสิบนาทีโหนานเนาะ นานกว่ามันฝรั่งทั่วไปนะครับ โอ้โห ใช้เวลานะสามสิบนาทีได้กี่บาทเนี่ย มันทอดนานนะไหมคะ
ใช่ค่ะ ทอดนาน
ใช้ไฟหน่อยไฟกลางไหม
ใช่ค่ะ แต่ถ้าถ้าเรารีบเราก็ใช้ไฟแรงได้แต่ว่ามันก็จะไม่กรอบนอกนุ่มใน
อืม อืม
แล้วมันก็จะบวม ตัวเฟรนช์ฟรายจะบวมไม่กรอบ
อ๋อ นะ ถ้าใคร
นี่คือกรอบ
นี่คือ
กรอบค่ะ กรอบแน่นอน
กรอบนอกนุ่มในเลย
ใช่ค่ะ
นะฮะ
ทุกชิ้น
ที่นี่แม่ค้าขายปริมาณจำนวนเนี่ย คิดยังไงเป็นถาด อย่างเงี้ย กี่ถาด
ตอนนี้ก็สี่ถาด
สี่ถาดถาดละพันก็สี่พันนะเนาะ
เมื่อก่อนขายได้เจ็ดแปดพัน
เหรอเจ็ดแปดถาดเจ็ดแปดพัน
แต่เจอโควิด ใช่ค่ะ จ้ะเจอโควิดยอดก็ตก
ตกลากยาวจนถึงตอนนี้เลยนี่โควิดมันหมดไปเป็นปีแล้วนะ
ใช่ค่ะ
มันก็ยังก็ยัง
ใช่เงียบ
ก็เงียบเพราะลูกค้าเดิมหาย
ใช่ค่ะเรา
ใช่ไหมครับลูกค้าประจำหายไปใช่ไหมครับ เราก็ต้องมาเริ่มเรียกว่ามาสตาร์ทลูกค้าใหม่
ใช่ใช่ใช่
อ่าประมาณนั้นแต่มันค่อยๆกระเตื้องดีขึ้นยัง
ใช่ ใช่ค่ะ เริ่มดีตอนโควิดได้ประมาณพันกว่าบาท
ค่อยๆอืมพันกว่าบาท
ตอนนี้เริ่มจะตีขึ้นมาสามสี่พัน
อืมแล้วแม่ค้าขายที่นี่ในตลาดคลองถมใช่ไหม
ใช่ค่ะ ที่นี่วันเดียว
วันพฤหัสใช่ไหมครับเริ่มเริ่มเรียกว่าเริ่มชิ้นแรกออกตอนกี่โมงครับ
อ่าสี่โมง
สี่โมงเย็นนะครับแล้วก็ไปสิ้นสุดกี่โมงครับ
อ่าประมาณสามทุ่ม
ประมาณสามทุ่มอ่านะแล้วที่เหลือมีขายที่ไหนไหม
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลย
ไม่มีเลยค่ะแม่ค้าทำธุรกิจอย่างอื่นด้วย
โอ้แม่ค้าทำธุรกิจอย่างอื่นด้วย
ได้ค่ะ สั่งได้เลยค่ะ เท่าไหร่ สามสิบห้าสิบค่ะ เอา ขนาดนี้เท่าไหร่ จ๋าราชีสี่สิบ เอาแบบเนี้ย ค้าเขย่าผงอะไรคะ ผง เขย่าผงอะไรมา
ผงก็จะมีนะ มีชีส มีสาหร่าย มีข้าวโพด มี sour cream มีพิซซ่าบาร์บีคิว ต้มยำวิงแซบ
บาร์บี
แซบซีด hot spicy นะครับ มีตามนี้เลย
เอาเอาชีสก็ได้ค่ะ
อ่า ลูกค้าเอาชีส กี่แท่งครับเนี่ย ราคาเท่าไหร่นะ กี่แท่งเนี่ย
อันนี้เหรอคะ
ครับ
สิบแปด
สิบแปดนะ
เพราะแม่ค้าทำเองขายเอง
กี่บาทนะห้าสิบใช่ไหม
ชุดนี้สี่สิบจ้ะโอนนะคะสแกนนะได้ค่ะสแกนได้
อ๋อ สี่สิบสี่สิบสิบแปดแท่ง ถ้ารับไปขายก็สัก
ห้า
สิบห้านะฮะ
สี่สิบห้า
อ่า สี่สิบห้าบาท ถ้ารับไปขายก็สี่สิบห้าก็ได้ หรือสี่สิบลดมาเหลือสักสิบห้าแท่ง ก็ประมาณเนี้ย
แต่คนที่จะขายเฟรนช์ฟรายได้ต้อง ต้องรักลูกค้า
ต้องรักลูกค้า
ใช่ ไม่ไม่ได้คิดเรื่องตังค์ แต่ถ้าเราหยิบเป๊ะมากไปลูกค้ามันก็จะแบบว่า
<laughs> อ๋อเราก็ต้องมีเติมเติมน้ำแถมกันบ้าง
เขาก็จะ ใช่ค่ะใช่ใช่ใช่
อันนี้ก็ราดอะไรนะเนี่ย ชีสกับมายองเนส
ชีสมายองเนสค่ะ ใช่ค่ะ นี่แม่ค้าทำเองก็เลยให้เยอะ หยิบเลยตามความรู้สึกค่ะ
แม่ค้าทำเอง อันนี้แม่ค้าทำเองเลย บดเบิดอะไรเองหมดเลย เก่งนะครับ แล้วทำไมมันอยู่เป็นตัวอย่างนี้แม่ค้า
จะกวนมาแล้วค่ะต้ม
ฮะ อ๋อ
เซตตัวแล้ว
คืออันที่จริงตรงนี้เขาสุกอยู่แล้ว
ใช่ค่ะ สุกอยู่แล้วค่ะ
ชิ้นใหญ่นะแม่ค้าเนี่ยไม่ได้เล็กเลยนะ
ใช่
ชิ้นความหนาเนี่ยนะทุกคนผมว่าหนาเนี่ยมี สองเซนสามเซนนะฮะ
ลูกค้าสะดวกก็มารับเองดีกว่า
อ๋ออ๋อลูกค้าสะดวกมารับเองนะฮะ
แต่ต้องสั่งล่วงหน้า
อืม ต้องสั่งล่วงหน้าเนาะ
สามวันใช่ เพราะว่า นานแล้วแม่ค้าทำงานอย่างอื่น
อืมแม่ค้าทำงานเนี่ย
อันนี้ก็คือขายแค่วันเดียว
อ๋อขายแค่วันเดียวนะครับแต่มาทุกวันพฤหัสเลยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วก็ลูกค้ามาไม่พลาดนะถ้าฝนไม่ตก
ไม่พลาดค่ะ
นะครับ อ่าโอเคมาแน่นอนนะครับ
ฝนไม่ตกมาแน่นอน
มีแม่ค้า คนเดียวใช่ไหมขายเนี่ย
ใช่ค่ะ
โอ้โหเก่งจังเลยแล้วยังไงแม่ค้า ที่ว่ามีอะไรมีขายส่งเขาเรียกว่าก้อนเฟรนช์ฟรายใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ยังไงเราขายส่งติดต่อทางไหนได้บ้างครับ
กล่องหนึ่งสามร้อยห้าสิบค่ะ
กล่องหนึ่งสามร้อยห้าสิบเป็นน้ำหนักไหม
อ๋อไม่ค่ะเป็นกระบะ
อ๋อเป็นกระบะ นะเป็นกระบะแบบนี้นะครับอืมกระบะแบบนี้ แล้วก็หั่นมาเป็นก้อนๆกองๆแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือยังไม่หมดกระบะใช่ไหมครับเนี่ย
ยังค่ะนี่อันนี้กระบะหนึ่ง
อัน อันนี้คือกระบะเดียว
ใช่ค่ะ
นะโอ้โหนี่ เรียกว่ายังไงแม่ค้าที่แม่ค้าบอกว่า เจ้าแรกต้นตำรับยังไงมันไม่มีที่ไหนใช่ไหม
อ่าเมื่อก่อนมีมีเยอะค่ะ
อ๋อเดี๋ยวนี้เขาเรียกว่าหายสาบสูญไปเยอะแล้ว
ใช่ค่ะ
เหลือแม่ค้าคนเดียวคงกระพันอยู่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อ๋อ
ทอดวิธีการทอดไม่เหมือนกัน
วิธีการทอดไม่เหมือนกันเพราะว่าอันนี้เราไม่ได้ใช้มันฝรั่งเป็นหัว เอ่อเรามาเอามันฝรั่งบดนะแล้วก็เอาพูดตรงๆเลยมาผสมกับอะไรนะ
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลืองแล้วมันจะได้รสชาติบอกกันเลยว่าอร่อยมากนะ อร่อยมากมีรสชาติมีกลิ่นของ มันฝรั่งกับถั่วเหลืองเรียกว่าปนกันโอ้โหข้างในมันนุ่มๆเลยอะนะ แล้วอย่างนี้เราก็มาใช้เป็นเขย่าใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ถ้านอกจากเขย่าแล้วงี้เขาไปทำอะไรได้บ้างเนี่ย
ทำอะไรได้มั่งเหรอ
หรือว่าหรือว่าแม่ค้าก็เอามาเขย่าอย่างเดียวเลย
พะเยาอย่างเดียว
อ๋อเขย่าอย่างเดียวแล้วก็มีชีสมีอะไรโรยก็ว่ากันไปนะครับ เขาเรียกว่าเป็นผงเขย่าอะนะอ่า ถามต่อช่องทางติดต่อไหมคะทางไหนได้บ้างครับ
อ่าเบอร์โทรได้ค่ะ
เบอร์โทรได้เลย
ศูนย์เก้าสี่เก้าสองห้าศูนย์สองสองห้าค่ะ
อ่าตามนี้นะอีกครั้งหนึ่งชัด
ศูนย์เก้าสี่เก้าสองห้าศูนย์สองสองห้า
ๆอ่าชื่อคุณอะไรครับผม
หน่อยค่ะ
ชื่อคุณหน่อย แม่ค้าไม่เปลี่ยนเบอร์นะ
ไม่เปลี่ยนค่ะแม่ค้าทำธุรกิจด้วย
อ่าโอเคติดต่อตามนี้ได้เลยแล้วไลน์เพจไม่มีใช่ไหม
ไลน์เบอร์นี้ได้เลยจ้ะ
ไลน์ add ไลน์ที่เบอร์นี้ได้เลยนะครับ
ค่ะได้
อ่าแล้วก็มาสอบถามถ้าเกิดโทรไม่ติดก็ add ไลน์ทิ้งไว้
จ้ะเบอร์นี้ได้เลยค่ะ
อ่าเดี๋ยวแม่ค้าบางทีแม่ค้าขายของแม่ค้าไม่ได้รับโทรศัพท์นะก็ add ไลน์ทิ้งไว้ได้เลยนะครับ ทั่วประเทศไหมส่ง
<laughs> มารับเองค่ะ
อ๋อมารับเอง
ค่ะเขตปทุมธานีค่ะ
อ๋อถ้ารับเอง center แม่ค้าอยู่ที่ไหนล่ะ
ปทุมธานี
ปทุมธานีนะครับ แม่ค้ามัน
เป็นยังไงพี่
มันรู้สึกมันมีถั่วด้วย
อะไรนะคะ
เหมือนมีถั่วอะไรนะที่ว่า
ถั่วเหลือง
ถั่วเหลือง อืม เฮ้ยอร่อยอะแปลกๆอะ ไม่เคยกินแบบนี้ สุดท้ายท้ายสุดนี้นะครับ ทุกท่านนะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมร่ำรวยเงินทองทุกท่านเลยนะครับ ร้านนะครับ ร้านนี้เลย ร้านเฟรนช์ฟรายนะครับ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ บาท ราดชีสนะครับ เรียกว่าร้านไม่เคยเจอแบบนี้ที่ไหนแน่นอนนะครับ มาเจอมาเจอกันได้นะครับ ที่ตลาดคลองถมตลาดไทนะครับ ทุกท่านนะครับ อย่างว่านะครับ ไม่เจ็บไม่จนนะครับ ผมนอนหลับฝันดีมีตังค์ใช้กันทุกคนนะครับ แม่ค้าครับขอบพระคุณอย่างสูงครับ